อตัวเบื่อหน่ามันอะไรมันห
เนี่ย
<laughs>
นี
เอา
โอ้ยพ่อไล่หนีจิสัตว์
<laughs>
พ่อไล่หนี
บ่อยากเว้า
พ่อสมจิตค่ะ มาเล่นนำแม่บัวตูม มานั่งเล่นหม้อง
บ่อยากเว้าว่าหอยเน่ามันมีหัว
ใน เต็นท์หมอลำ <laughs> อันนี้แต่งหน้า มาเล่นนำแม่ ค่ะทุกคน
มายามลูกสาว
ก็กำลังแต่งหน้า
เออแม่นแต่แม่น
ก่อนกับแม่นคือกันเด้
ฮะ
แต่ก่อนกับเป็นลูกน้องเก่าเราคือกัน
ตายอยู่นี่ตัวว่า
บ่
ไปเข้าห้องน้ำ
แม่น
เออ
อารามคือฟังแกก่อนมากัน
อีอันตั้งแต่เจ้าจักปี
นะเจ้าจักปีเจ้านี่เจ้าเท่าไหร่แล้ว
โอ้แต่เรา ท่อเก่าล่ะ
เจ้า40เท่าไหร่แล้ว
ท่อเก่า
เออ
เอาพ่อเราก็เป็น
ไอ้เสียอายุขึ้นอยู่นี่
เดี๋ยวพ่อเราก็เป็นหนุ่มกว่าเจ้าอยู่สั่น
เออ
เอาพ่อเนาะเราบ่ไก่บดออกขึ้นเลย
เออ ทุกคนก็กำลังแต่งหน้าแต่ว่า พี่บอลก็กำลังกินข้าวนะ
กินข้าวแล้วก็จะถ่าย
น้องพ่อจะ
ป้าดน่ากิน
เราบ่ถือตัว
แก้วเป็นแซ่บให้พี่น้องค่ะ
ลูกน้ำเต้า
กับออมเมียออมเมีย
ระวังนะพอ มากสิมีคน
มาอันนี้ได้นิวนี่
กล้องหลายเด้
ปลาหนึ่งปลา
มาลากอันเนี้ยกินได้ก่อนได้เดี๋ยวนี้
ดนตรีเพลงลิขสิทธิ์เขาต้องตัดตลอด
บ่ถือแล้วก็เลยถ่ายเพลงเขาดับไปละก็เลย
นี่ มาเอาแนวกิน
ซูมดูใกล้ๆนะคะหน้าผากพี่ไปโดนอะไรมาคะยุงกัดดิ
แตนต่อแตนต่อ
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้แตน
ยิ้มได้ไหม
แตน
ยิ้มได้ไหม
ยิ้มได้แล้วเพิ่งจะ
ยิ้มได้ไหมยิ้มสิ ยิ้ม
ยิ้มขึ้นลงเพชรหรือเปล่า
ลุงเพชรแห้งเมาแห้งยิ้ม
เออ
แล้วกินมาเอาอันนี้ออมที่ยัง
ถ่ายวิดีโอไว้เอาไหลบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายเป็นคลิปไว้เหรอไป
เกิด
ถ่าย
ลองลง YouTube ได้บ่
บ่ดีเขา
ค่ะ <laughs> ถ่ายเป็นคลิปไว้ค่ะอีพ่อมื้อนี้มารับเชิญอยู่อำเภอสมเด็จ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
นัตตี้โทรมาพอดี
เอา
นัตตี้
กินฮอดติ
เป็นยังไงหนู
สำบายดีไป
สวัสดีปีใหม่มีคนเซอร์ไพรส์อยู่นี่
ดีอยู่ ที่มาใส่อันแอปให้หยัง
<laughs> พี่แนน
ผู้ใดเอาผู้ใดเอานั่น เฮ้ยพ่อ
ยี่วะ
อยู่ทางไหนพ่อจะอยู่ตัวกลับกล้องก่อน
บ่เอ็นบ่ได้มา หนักหลาย
หวานหวาน
คือหัวแดงจ้า
มาเลย
หัวแดงนั่นแหละ อันนี้ยังก่อน
บักแนดเด้
มันไปอยู่น้ำมันตอนนั้นไม่น้อง
<laughs> อีพ่อมานั่งเล่นน้ำ
มาบอลมาบอล
บักนัดมันอยู่ไส
บักนัด
อยู่สวนพุ่นแล้วบักนัด
บักนัดมึงจะใส่มาเต็มไม่ตีได้
เอ้า
นี่ปลากินเนี่ยตีไก่
บรรยากาศหลังเวทีค่ะ
พ่อจะเจอแล้วพ่อจะไปเบิ่ง
ตั้งแต่กำลังนั่งแต่งหน้าเด้อพี่น้อง
มาเมื่อนี้ศิลปินสวัสดีครับเมื่อนี้ศิลปินรับเชิญหลาย
วันนี้มีรับเชิญหลายเนาะ
หลายมือนี่
วันนี้มีแม
ห้อง่รับเชิญฉันกับห้องกัน เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็รับเชิญอยู่
วนหัวเขาอยู่นี่
สัญญาณว่ามีดอกของกันสัญญาณจังซี่
หันมาให้เบิ่ง
กอดกัน
บ่นี่
โอ้ ปลากินเราวาสนานี่ตี
หนีนี่
อันนี้แม่อย่างไหน
ผมไม่หายไปเลย
ฮอมาฮอแล้วกินแล้วก็ไปพี่น้อง
ไปค่ะมาฮอน้ำกิน
ไปแล้วมาเอากินคนไปนี้แล้ว
โดยตรง
นั่น <laughs>
เอ้าแต่ว่าจะอิ่มนี่
ข้ามเขายังอยู่มืออยู่นี่ไหมเนี่ยเอาหอนถ้วยต้ม
โอ้ที่ที่ถวยผมตัวสั่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้มาปานไหน
ไม่รู้ว่าจริง
ทำได้นะพี่น้อง โอเคค่ะ ตั้งแต่แต่งหน้าต่อก่อนนะพี่น้อง เออบรรยากาศหลังเวที
ออมเนื้อครับภาษาคุณผมหัว
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย อยากให้ อยากสม